โอ้โห ดอกสเลเตดอกแรกของน้าเล็กที่ ย้ายมาปลูกตรงนี้นะ เดิมทีก็จะมีเฉพาะต้นของ เทพมิตรนะ แต่ตอนนี้น้าเล็ก ขอเทพมิตรมาปลูกในสวนโซนของน้าเล็กเนี่ย เอามาต้นเดียวนะใครที่ดูเนี่ยคือ เนี่ยมีต้นนี้ต้นเดียว นะ ตอนนี้ออกดอกแล้ว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันนี้ก็ มาจิบกาแฟกันในสวนแล้วก็มาชมผลงานของเราที่ น้าเล็ก ปลูก ต้นสเลเตเอาไว้นะ เดิมแรกเราเนี่ยเอาต้น สูงใหญ่ต้นเดียวเนี่ย ขอเทพมิตรมาปลูก ก็ประมาณ 2-3 เดือน แต่ตอนนี้เขาแตกหน่อใหม่ขึ้นมาแล้วก็ มีดอกแล้วนะ แต่ต้นก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะเพราะว่าโซนที่น้าเล็กเอามาปลูกนี่มัน ดินค่อนข้าง เหนียว แข็งอะไรประมาณนั้น คือถ้าไม่เจอฝนเนี่ยก็ลำบากเหมือนกัน ต้นก็อาจจะแกรนนะแต่ว่า อย่างน้อยมันก็ออกดอกให้ชื่นชม แล้วก็พร้อมที่จะ เป็นต้นพันธุ์ขยายต่อไปได้ เนี่ย ดอกสเลเต เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันเจริญเติบโตมายังไงบ้างนะเล็กก็มาปลูกไว้กับ ซุ้ม สวนกล้วยไม้นี่แหละนะ กล้วยไม้ก็ ออกดอกแล้วนะไอ้เอื้องมะลิอ่ะแต่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะ มัน ลืมมาดูจุดนี้นะเนี่ย มาดูดอกที่มันยังสดอยู่ ยังมีให้ชมอยู่ฮะ นี่ดอกสีขาวนะ สวยฮะหอมนะ ปากสีเหลืองๆ เนี่ย ก็ถือว่ารอดนะที่น้าเล็กปลูกเนี่ยนี่ กำลังเริ่ม แตกใบแตกกิ่งออกเยอะแยะเลยนะ คงต้อง ใช้เวลาให้มัน พอสมควรนะอาจเป็นปีทำให้มันเป็นพุ่มได้ นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติ ทีนี้มาดู ไม้ของน้าเล็กที่ ปลูกคือต้นสเลเตนะ วันนั้นขอเทียบมิตรมาเนี่ยก็ให้มาต้นหนึ่งแล้วก็ สักแง่งนะ เนี่ยเอามาปลูก ตอนนั้นมีดอกตุ่มๆแต่ว่ามันก็ไม่สมบูรณ์มันก็ร่วงไปนะ แต่มันก็ยังสดอยู่นะ ก็ เลยเป็น อาหารเลี้ยงให้พวกแง่งต่างๆยังอยู่นะ เนี่ยก็แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะก็หลายหน่อ นะ3หน่อ หน่อที่ขึ้นมาหน่อแรกก็เนี่ยออกดอกให้ชมแล้ว เนี่ยสเลเตดอกไม้หอมๆส่วนที่ปลูกเป็นแง่งเนี่ย ขึ้นตัวนี้เนี่ย ใกล้จะออกดอกแล้วเนี่ยนะ แต่ลำต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะไม่ใหญ่เหมือนที่เลี้ยงอยู่ในโซนของเทพมิตร ว่าตรงนั้นเขาปุ๋ยดีดินดี น้ำถึงตลอด ของน้าเล็กก็รอแต่น้ำฝนจากเทวดา หรือว่าลดบ้างก็ไม่เยอะ แต่ก็ยังดีออกดอกให้ชมนะฮะนี่ ก็คือประสบความสำเร็จเหมือนกัน นี่ดอกสเลเต หรือว่า ดอกมหาหงส์ หลายคนก็ อาจจะไม่รู้จักนะ เพราะไม่เคยเห็นแต่กลิ่นนี่หอมมากเลยฮะนะ ชอบตรงกลิ่นเนี่ยแหละหอมแรง ยามเย็นๆเดินผ่านเนี่ยโอ้โหชื่นใจเลย แต่ตอนเช้าเนี่ยก็ยังต้องดมเอาดูถึงจะหอม ก็ปลูกขยายพันธุ์เอาไว้นะเป็นต้นพันธุ์เป็นแม่พันธุ์เนี่ยยืนขนาดนี้ยังกลิ่นหอมเลย อ่ะเช้านี้นะคลิปสั้นๆก็พามาดูผลงานของน้าเล็ก ที่ปลูกไว้ก็คือดอกสเลเตนี่แหละ ปลูกมัน 2-3 เดือนก็ออกดอกให้ชม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ